สวัสดีครับผม นี่ครับ อื้อหือ สวัสดีครับผม นี่ครับ มื้อนี้กุ้งช็อต เขามีแต่หมึกช็อต อันนี้กุ้งช็อต เนี่ย อารมณ์แบบเป็นกุ้งแช่น้ำปลานะ แต่มาลองเฮ็ดแบบเป็นช็อตเบิ่งนะครับผม กุ้งช็อตครับผม ว้าย กลืนน้ำลาย อื้อหือ หมดไปแล้วครับหนึ่งเป๊ก อื้อหือ แหดคอมากเลย แซ่บเสย อื้อหือ เป๊กแรก นะ เติมน้ำก่อน <coughs> อื้อหือ <coughs> เป็กที่สอง อื้อหือ เติมน้ำก่อน อ้าย <coughs> โตบักใหญ่ อื้อหือ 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 แหดคอมากเลย อย่างนอกแหดคอ อื้อหือ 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 เป็กที่สี่ อื้อหือ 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 เอาเด้อ ช็อตนี้เน้นๆ จวบ มาอีกตัวหนึ่งอะ สองตัว โตใหญ่แฮง เบิ่งติล่ะ อุ้ย ยังจุกอะ มาแล้วครับผม กุ้งช็อตครับผม อื้อหือ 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 ช็อตสุดท้ายครับผม อื้อหือ มาครับผม ช็อตสุดท้าย บักใหญ่ อื้อหือ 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 เป๊กสุดท้ายครับผม อื้อหือ โอ้โห อร่อยครับ แซ่บอะ วันนี้ก็ <coughs> ลองเอากุ้งมาเฮ็ดกุ้งช็อตเบิ่งนะ ก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ อร่อยอยู่นะ เนี่ย ลองทำแบบนี้ดู อร่อยอยู่ อร่อยเป็นอีกแบบหนึ่ง โอเคครับ วันนี้ก็เรียบร้อยดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกช็อตครับผม เต็มเต็มครับ หกโบก หกเป๊ก โอเคครับ คลิปนี้ก็เรียบร้อยดีครับผม สวัสดีครับ